สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาพบกับครูธนิตานะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังก่อนเนาะว่าเราอ่ะจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ครูเนี่ยเลือกทำเป็นสื่อแบบออฟไลน์เนาะ ก็จะไม่ได้พบกับพวกเราแบบออนไลน์นะคะ เพราะว่าแก้ปัญหาหลายอย่าง โดยเฉพาะคนที่ไม่มีเวลาตรงกับที่ครูออนไลน์ใช่ไหม นักเรียนก็อาจจะไม่สามารถมาดูย้อนหลังได้ใช่ไหมคะ ครูก็แก้ปัญหาตรงจุดนี้ด้วยการทำเป็นออฟไลน์ นักเรียนสะดวกตอนไหนเนี่ยก็คือเข้ามาดูได้เลย มาทบทวนได้ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ทำเป็นงานส่งเนาะ นักเรียนก็จะมีชิ้นงานแล้วก็ผ่านไปโดยง่ายนะคะ ที่เราจะต้องพบกันในสื่อแบบนี้นะ เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็ทำให้พวกเราเนี่ยต้องเรียนออนไลน์นะคะ หรือว่า on hand on demand ก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าเราจะไม่ได้มาเจอกันในการ on site หรือไม่ได้มาโรงเรียนแบบปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็เลยเลือกวิธีการทำสื่อแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนน่ะสามารถทบทวนด้วยตัวเองได้ แล้วก็ทำตามได้ ใครที่ติดขัด ก็สามารถทำย้อนหลังได้นะ ดูย้อนหลังแล้วก็ลองทำตาม แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็คือสามารถติดต่อกันผ่านช่องทางในกลุ่มไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพวกเราเนี่ยจะต้องเรียนอะไรบ้างเนาะ แล้วก็มีเป้าหมายของการเรียนในระดับชั้นนี้นะคะ คือทำอะไรบ้าง มาดูกันนะ อ่า อันแรกนะคะ เป็นเป้าหมายคือเราจะต้องเรียนอะไร เรียนไปเพื่ออะไรนะ สิ่งที่เขาต้องการวัดเราในระดับชั้นนี้คืออะไรนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการนำเสนอและแบ่งปันข้อมูลอย่างปลอดภัย มีจริยธรรมและวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่มีผลต่อการดำเนินชีวิต อาชีพ สังคม และวัฒนธรรม เป้าหมายมีแค่นี้เลย นะ สำหรับนักเรียนระดับชั้นม หก นะคะก็คือให้เราเนี่ยสามารถใช้เทคโนโลยีและคือก้าวทันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แล้วก็ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะต้องทำเรื่องอะไรบ้างนะ ที่จะตอบโจทย์เป้าหมายของเรานะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือมีการนำเสนอข้อมูล เนาะ แบ่งปันข้อมูลสารสนเทศ มีการเขียนบล็อกและอัปโหลดวิดีโอนะ มีการใช้ภาพอินโฟกราฟิก มีการนำเสนอและแบ่งปันข้อมูลอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีจริยธรรม จรรยาบรรณ และกฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศ อันนี้คือส่วนที่หนึ่งเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นส่วนที่สองที่เราจะต้องเรียนก็คือการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ แล้วก็มีปัญญาประดิษฐ์ มีเทคโนโลยีหุ่นยนต์ เทคโนโลยีความจริงเสริม แล้วก็ อาชีพทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ผลกระทบของเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่ง ในส่วนของที่เป็นเนื้อหา ซึ่งครูคิดว่านักเรียนนะสามารถสืบค้นค้นหาด้วยตนเองได้แล้วเนาะในยุคของเราตอนนี้ ซึ่งเทคโนโลยีอยู่ใกล้เรามาก คืออยู่ในมือเราเลย นักเรียนทุกคนมีสมาร์ทโฟนนะคะ มีโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตด้วย นะ ครูคิดว่าในส่วนของเนื้อหาหรือข้อมูลเนี่ย นักเรียนสามารถค้นหาได้ด้วยตนเองเนาะ ตามความสนใจ แต่สิ่งที่ครูอยากจะสอนหรือว่าแนะนำให้พวกเรานะคือสื่อหรือว่าวิธีการสร้างวิธีการนำเสนอออกไป แล้วก็ให้มันสอดคล้องกับที่เขาบอกว่าเป็นอาชีพทางด้านเทคโนโลยี ก็คือให้มันสามารถสร้างรายได้ได้ในอนาคตถ้าเราสนใจมันจริงๆเนาะ วิธีการนี้หรือว่าสิ่งที่เราจะเรียนต่อไปเนี้ยมันสามารถสร้างรายได้ให้ได้นะคะ ซึ่งก็คือสามารถเป็นอาชีพในอนาคตของหนูได้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ในภาคเรียนนี้อ่ามีอยู่สี่อย่างนะคะ สี่อย่างด้วยกัน สิ่งแรกก็คือการทำบล็อกเกอร์ อันนี้เป็นตัวเลือกหรือว่าเป็นข้อเสนอที่ครูเนี่ยแนะนำหรือว่าเสนอมา ซึ่งนักเรียนสามารถเสนออย่างอื่นเข้ามาได้ สิ่งที่หนูอยากจะทำหรือต้องการนำเสนอด้วยโปรแกรมไหนรูปแบบไหน แต่ว่าสิ่งที่ครูเลือกให้สำหรับภาคเรียนนี้นะคะ ก็คือเราจะใช้เป็นสื่อด้วยมือถือ เพราะว่าเราอ่าถ้าเราไม่ได้ออนไซต์ใช่ไหมลูก เราก็อาจจะไม่มีเครื่องมือหรือว่าไม่มีคอมพิวเตอร์ นะคะ ครูก็แก้ปัญหาตรงจุดนี้คือเราจะสามารถทำสื่อทั้งหมดเนี้ย ด้วยมือถือ ซึ่งครูคิดว่านักเรียนทุกคนเนี่ยในระดับชั้นเนี้ยมีมือถือหรือว่ามีสมาร์ทโฟนกันอยู่แล้วเนาะ ก็ครูนำเสนอมาก็คือเป็นบล็อกเกอร์นะคะ อันดับแรก แล้วก็อันที่สองก็คือจะเป็น Google Sites เนาะ อันนี้ไม่ได้บังคับนักเรียนสามารถเสนอมาได้ เป็นโปรแกรมอื่นเว็บไซต์อื่นนะคะ ที่สามารถทำด้วยมือถือได้นะคะ ให้นักเรียนนะ นำเสนอเข้ามาได้ ในส่วนของบล็อกเกอร์นะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ คือเป็นเรียกว่าการสร้างหรือว่านำเสนอข้อมูลเนี่ยได้ฟรีนะคะ เป็นแอปพลิเคชันของ Google เรียนก็สามารถสร้างนำเสนอตนเองหรือว่าเรื่องราวที่เราชอบเรื่องราวของเราเนี่ยได้ฟรี แล้วก็สามารถส่งหรือว่าให้ผู้อื่นเนี่ยสามารถดูได้ ก็สามารถทำลิงก์เชื่อมโยงไปมาได้นะคะ อ่ะส่วนต่อไปคือข้อที่สองนะคะ ครูจะแนะนำ เนาะจะไม่ใช้อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าสอน สมัยนี้ก็ต้องเป็นโค้ชใช่ไหมเป็น coaching ครูจะแนะนำวิธีการสร้างนะคะ สร้างวิดีโอแล้วก็ตัดต่อเบื้องต้นด้วยมือถือ อันนี้ครูก็จะพอมีประสบการณ์อยู่บ้างเนาะนักเรียนหลายๆคนเนี่ยก็จะทราบแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดช่อง YouTube ที่ครูสร้างเนาะเดี๋ยวเราจะต้องพบกันในช่องเนี้ยอีกหลายคลิปเลยนะคะ ก็จะเป็นช่องนี้นะคะอ่านี่จะเป็นช่องของครูนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้นะจิ๊บจิ๊บ Channel นะคะอ่า Subscribe ได้นะคะ ไม่ว่ากัน อันนี้เป็นช่องของครูนะคะ ก็จะมีเนื้อหาเนี่ยเหมือนกับวิดีโอวันนี้ครูก็จะอัพให้ อัพไว้ในช่องนี้เรื่อยๆ ให้นักเรียนนะสามารถเข้ามาทบทวนได้ ถึงแม้ว่านักเรียนอาจจะจบระดับชั้นม หก ไปแล้วหรือยังไงเนี่ย ก็คือสามารถเข้ามาทบทวนได้ว่าเฮ้ยเราเคยเรียนอันนี้เราเคยทำอันเนี้ยแต่วิธีการจำไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็กลับมาทบทวนได้เผื่อว่าในอนาคตข้างหน้าเนาะคลิปเหล่านี้ก็อาจจะไปเป็นประโยชน์นะคะ ให้นักเรียนนะสร้างรายได้หรือว่านำไปทำประโยชน์ในการเรียนต่อไปได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับ การเรียนรู้นะก็จะมีข้อมูลเนี่ยอย่าง เอช ที เอ็ม แอล ที่เราเคยเรียนไปใช่ไหมคะ Photoshop เนาะใครจำไม่ได้แล้วเนาะก็กลับมาทบทวนดูได้นะคะ อ่าอันนี้ช่องของครูนะคะจิ๊บจิ๊บ Channel อันนี้ก็เป็นการทำ YouTube อันต่อไปนะคะลำดับที่สามเลยที่ครูคิดว่าเราจะต้องเรียนกันก็คือการออกแบบอินโฟกราฟิกนะคะ เราก็จะใช้เป็น เว็บแบบสำเร็จเนาะเป็น Canva อ่าเว็บนี้ก็คือสามารถใช้เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะคะ แล้วก็ส่วนที่สี่เลยก็คือจะเป็น เอ อาร์ เอ อาร์ หรือว่าเทคโนโลยีเสมือนจริง ซึ่งส่วนนี้ก็จะต้องทำในมือถือเช่นกัน แต่ว่าถ้า ทั้งหมดเนี่ยถ้ามันไม่ทันนะก็ส่วนที่สี่อาจจะปรับไปเรียนในภาคเรียนที่สองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ เอ อาร์ เนาะทั้งหมดนะคะที่ ครูเลือกมาแนะนำพวกเราเนี่ยก็คือสามารถสร้างรายได้อย่างเช่น อ่า YouTube หรือว่าการสร้างและตัดต่อวิดีโอ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากนะคะ นักเรียนหลายคนเนี่ยก็จะชอบดูช่อง YouTube ใช่ไหมคะ ของครูเองก็มีเป็นช่องส่วนตัวนะ เป็นช่องส่วนตัวที่ตอนนี้ก็ สร้างรายได้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ เผื่อว่านักเรียนที่สนใจในส่วนนี้ก็นำสามารถทำทำได้เลยในช่วงนี้ นักเรียนก็สามารถทำไปพร้อมๆกันกับการเรียนรู้ของเราได้ อ่า อันนี้เป็นช่องส่วนตัวของครู ก็จะเป็นช่องนี้นะคะ คุณหมี Channel คุณหมี Channel นะคะ ช่องนี้ก็คือเป็นช่องที่ อ่า ผ่านเกณฑ์ของ YouTube แล้วนะ ก็คือทำสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ เบื้องต้นเนี่ยก็ รายได้แอบกระซิบเนาะเพราะว่าเผื่อนักเรียนสนใจเนี่ยหลักร้อยถึงพันเนี่ยได้แน่ๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองทำดูเนาะอันนี้ก็จะเป็นช่องส่วนตัว เนี่ยของครูนะคะ นักเรียนก็เข้ามาดูได้ subscribe ได้นะคะ ไม่ว่ากันอ่าในช่องคุณหมี Channel เนาะแนะนำไว้สำหรับการสร้างรายได้เนาะด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้นะคะ สี่ข้อนี้นะคะก็จะเป็นทั้งหมดที่คาดว่าเราน่าจะเรียนกัน ไม่ว่าเราจะออนไลน์ หรือว่ากลับมาในสถานการณ์ออนไซต์มาโรงเรียนตามปกติ คืออันนี้เราก็จะเรียนกัน สี่ อย่าง นะคะ ด้วยเวลา เดี๋ยวครูก็จะ ค่อยๆทำคลิปวิดีโอสอนแล้วก็แนะนำให้พวกเราเนี่ยปฏิบัติแล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกัน ถ้าติดขัดปัญหาก็คือเราสามารถคุยกันได้ตลอดนะคะ ก็เดี๋ยวนักเรียนก็ ตอบคำถามเนาะเดี๋ยวครูจะมีให้นักเรียนตอบคำถามว่าสิ่งที่ครูนำเสนอไป นักเรียนคิดว่าเราจะเลือกทำสิ่งใด อาจจะนำเสนอเป็น ส่วนอื่นเพิ่มเติมมาได้นะคะ วันนี้ก็มา แนะนำหรือว่าอธิบายคร่าวๆก่อนว่าเป้าหมายแล้วก็สิ่งที่เราจะทำกันมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย